สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Honda จิออโน่ นะครับผม วันนี้บุกมาถึงบ้านคันดำเลยนะครับผม วันนี้บุกมาถึงบ้านคันดำเลย วันนี้คันดำสั่งอะไหล่มาครับผม วันนั้นเราล้างถังไปแล้ว แล้ว วาล์ว วาล์วได้ยังคุณพี่ ก๊อก
ก๊อกน้ำมัน
ก๊อกน้ำมันมันตันนะครับผม ก๊อกน้ำมันมันตัน ทีนี้ซื้อมาใหม่ ใส่เลย
ใช่
ไหนนี่บ่เอาตัวนี้คือมีหางอยู่นำปกติมันมีตัวนี้บ่อ๋อ นี่เด้กองมัน
แม่น
ไอ้ตัวนั้นบ่เหลือเลย
แม่น
นี่ครับท่านผู้ชม นี่คือก๊อกน้ำมันแล้วก็เป็นกรองในตัวนะครับผม อันแรกที่มากับรถนะครับผม ไอ้กรองเนี้ยไม่เหลือแล้ว ละลายหมดแล้วครับผม นี่ ดีที่ได้มาราคาไม่แพงนะครับผม รถก็สวย อะไรก็ไม่แพงนะ แต่โมเมนต์อันนี้มันบ่เนี่ยสากเก่ามันบ่เนี่ยมันสิไหลเข้าไปข้างในตัวนี่หมอผมว่าสากเก่ามันทั้งหมดเลยเนี่ย
หือ
พี่จะต้องดึงออกเนี่ยแหมนี่เบิ่งได้ละเห็นบ่เนี่ยเนี่ยสากเก่ามันหลาย
อืมโอ้มันขาดเลย
อ่านเข้าไปข้างในอ่ะนะผมเป็นยังทางไปเลยทั้งเด็กห้องครับมันสิแบตก็หมดตัวเดี๋ยวปิดก่อนสักเดี๋ยวถ่ายจักหน่อยกันโอ้หนุ่มทหารบ่ได้มานำเนาะ
หือ
หนุ่มทหารบ่อยู่เนาะ
โอ้
อยู่บ่
เด้
ส่วนมาเข้ากล่องนำกันแหน่
โอ้ย
อ้ายมีคนเบิ่งหลายเด้
นี่นะกองมันว่าอยู่
แหม่
คือสิบ่มีกองต้องมีปึ๊บ
เอาลงกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวมันเข้ากับรถนี่ตัวผมไปไล่กุหลาบนะไล่ดอกกุหลาบ
เอ้าคือบ่ไป
มันล่มดูน้ำมันมันออกคู่เทิงแม่นบ่
มันออกหูนี้แต่ว่านี่หูเป่า
แม่น มันบ่แม่นหูเป่าหูดู
หูเป่า
บู
หึ
บู
ดูจั่งใดคาโบมันสายมันมาจากคาโบปึ๊บมันมาเป่านี่
สายมันล่มออกบ่
อืม
แม่นบ่
อืมเสื้อผู้เห็นจะมีอย่างเดียว
เดี๋ยวไปตั้งก่อนนะจ๊ะ เปิดเพื่อทัน
เอิ้นที่แหละ
เอ๊ะ ตัดกัน เดี๋ยวรบกวน มีสามมีแค่นี้
เปิดฟอมันยังใหม่เลย
ฮะ
ฟอมันยังใหม่เลย
โอ้ มันไม่
จิบ
พี่เป่าแล้วมันเป็นยังไง
มันต้องมาดันนี้ เพื่อที่ ดันน้ำมันมาไง
อืมบ่แม่นดอก พี่ลองดูดเบิ่งอ่ะพี่ดูดเบิ่ง บ่ดูดฟังคุณนะ ดูดได้ปะ
อืม ดูดก็ว่าได้เป่าก็ว่าได้
เอาใส่เบิ่งใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เป็นไงมันเดี๋ยวก็พังอีก
อืมเดี๋ยว ติดตั้งกันเลย
โอ้โหของมาชีตันเดี๋ยวมันสิพังก็มาปีเป็นแย่มันนี่แหละ ไปไหน หาในกล่องเบิ่งน้ำแหน่
แอนบ้ามันต้องมีน้ำลงมาก่อน น้ำมันลงมาก่อน
อืม ผมว่าพี่อย่าไปแย่มันท้องสิพังนะเอาประกอบเบิ่งก่อน
บ่แย่กับบ่แย่
ประกอบเบิ่งก่อนประกอบเบิ่งก่อน เออไอ้กล่องผมสิลงแล้ว
มันแห้งกับบ่แห้งใส่เลย
เฮ้ย ทาง ตัว ทาง ทาง ได้มันก็ อืมข้ามไปละ
อือ อืม อ่า อู้ มันไหลตัวนี้
น้อย
กองสองสั่นไหมนี่กองสั่นหนึ่ง
มันสิบ่ไหลกับกล้องกันนี่บ่ เจ็บหลังนิดนึง อันนี้เท่าลองก่อนเป็นบ่นี่
สายเปล่ามัน
บ่ต้องใส่แบตก็ติดแม่นบ่นี่
ติด ติด
แย่บ่ครับ
มันไปจุ่มไงเกิน เอาโทรศัพท์ไง อืมก็มันหน่อย
ใส่ใส่ ใส่ใส่ แล้วอย่างนี้ก่อน สองพันหนึ่งพันหนึ่ง ยกขึ้นได้บ่นี่
ฮะ
ได้ได้
ยกขึ้นเลย
ไฟมาเริ่มยัง
จุ่มน้ำมัน ยกยก
โอ้โหงั้น เรา
จุ่มน้ำมัน จุ่มน้ำมันได้ไหม ถ้าจุ่มน้ำมันก็ไหลแล้ว เกิดตัวนี้เอาจุ่มนี่
เราไปได้อยู่อ่ะ เปลี่ยนท่ากัน เอามายกไปซะ อ่ะนี่แหละ เรียนน้ำมันมาละ
มามามา ไปไป มามาสายวัน
เห็นมีน้ำมันเลย
แจ้งไปเขาเอาสายไป
ซื้อวิ่งใส่ เอาสีรถมาหน้าแบบหมื่นสี่ ครับเพราะ
ครับ
ยังบ่ทันพร้อมเพราะจังหวะบ่ได้บ่ แล้วเปิดฝาเปิดฝาน้ำมัน เปิดฝาน้ำมัน เดี๋ยวไปได้ทีละหน่อย
มาแล้วมั้ย